พอที่สวุนถามเรื่องอันลูกแก้วเนาะกับน้องแตวอันกับพอสร้างที่นี่เราอะไรยังบ่ฮู้ว่าสรุปแล้วประมาณจะแก๊สเดี๋ยว ไปถามอีกรอบนึงเพื่อนพี่น้องเอ้ยอ่ะบัดนี้เมื่อกี้นี่ถามทั้งแต่พอสรุปแล้วอันประมาณจะแก๊สพอ ลูกจะได้แจ้งบอกทั้งน้องแตวคนเลย
ตกอยู่เสาแปดก่อน หกสี่เสาสี่
แก๊สหนึ่งวันนี้จะก้อน
มีหก
มีหก อืม เอาเอามาเอามาไว้ก่อนจะหาแก๊สเนาะ
ก็หาเรือห้าเออห้าเจ็ดหันพรีเรืออยู่สองเก้า
เออ
ขัดใช้ห้องละสี่เลย
เปิดคลิปที่สองไว้พี่น้องเอ้ยก่อนสิเมื่อน้องแต๋วเพิ่นว่าสิเอาผักให้เพื่อนมากินจะสิมีหยังเอาต้นเอาเฮือกมาปลูกบ่ อ๋อโดยอ่ะกับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุๆสุคนเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อในมื้อนี้เนาะ ทางสบุญก็ยังอยู่ที่เฮือนของน้องแต๋วคือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ย อ่ะเนาะ ทักทายสบายดีคลิปที่สองให้เห็นหน้าสบุญก่อนเนาะ สบายดีสวัสดีเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย จากคลิปนี้ทางเฮาก็ มาทางเพื่อนของน้องแตวป้าว่าอยู่นั่นว่าเอาพักเอาถุงมาว่าไงบาทนี่ หูเนาะ เบิ่งหน่อย สายเย็นได้เย็นบ่หยอกชื่อไปจัก จักเราสิมีอะไรมีหยังเฮ็ดกิน
จะตามแจ้วให้เนาะ
เอาแล้ว
อืม
จะได้เอาเลย
แบบว่าเจ้าของแล้วหายเนาะ เจ้าได้โลกเนาะของพูด
เอา เอาเลยยันไปกบดาวเรือง
หัวก็บ่เอา
อันนี้ต้นหยังมันแตว
อันนี้ว่า
แม่น
หยาไม่ติ
โอ้
โอ้
ดอกไม้ตัวนี้บ่
วันชื่นบ่
อืม ฮะ
กกวันชื่นบ่
กกบานชื่น จังบ้าเด้อเนาะ อืม
คือว่ากบมันสินบ่
กกบานชื่น เจ้าเช้าบ่เช้าเย็น
มายัง
พักหอมนะ
เอาเลย
มีมีบ่อยู่เฮือนนะ
นี่ก็เอาเลย
ตอบตามเออตอบตามความจริงบ่มีอยู่
บ่มี เพราะว่าเฮือนเฮือนเช้าเย็นอยู่เฮือนแม่เอื้อยอยู่เฮือนต่าง ปันจะเอิ้นว่าเฮือนต่างเนาะหรือว่าออกเฮือนแล้วอ๋อต้นดูหักทับหัวได้นี่ อ่า
ลมแห้ง
อ่ะ มาเด้งไปพี่น้องเอ้ย
เอาปกบ่
นี่ผักหอม
เอาเอาแต่ผักหอมนะผักบงมีอย่างหรอกน้องแตวกับมันชีกินบ่ทันแล้วผักหอมก็ย้อนเอาตัวน่ะตัวที่เด้อตัวห้างเอาไว้แต่เอาไว้เฮ็ดใบเอาหลอกมัน เนาะ อื ยุ่มมาซั่นเลยบ่เฮ้ย
ยุ่มหมองเดียวเลย
<laughs> ว่ายอดเนาะ
เอาวันใดงามก็เอาก่อน
แต่เย็นเฮ็ดเห็นน้องแตวเฮ็ดบ่กล้าเฮ็ดนำเลย
อืมมาทำมาย้อนเนาะ เราเป็นเดินได้เลย
แบบรุ่นผมก็แบบหัว
อยากอยากกินกกดาวเรือง
อืม
ดอกบ่
หืม
ดอกบ่เราดอกบ่
ดอกบ่
แม่เลย
โอ้ยเฉพาะน้ำกำน้องแตวกับปันไดใส่ได้ค่ะ ใช้รับซีนรับซีนกับซีนแพงบ่กล้าซื้อหรอก โอมแสนหาพอ อ่ะ อืม อ่ะทักทายสบายดีตอนรอบสองคลิปสองให้พี่น้องเอ้ยก็ยังอยู่เพื่อนของน้องแตวพอดีน้องแตวเพิ่นสิลกผักหอมให้เพื่อนเย็น วานนี่เห็นเพื่อนท้องวานนี่ เอิ้นแต่ว่าเสี่ยวแต่บ่เห็นหน้าจักเทื่อเราว่ะ ไอ้สิฮู้บ่วานนี่ทางสาวทองแล้วก็ อืม อ่ะถ้ามีเวลาสิเอาสเย็นมาแกงหน่อไม้ชูกินดอก แมงอ่อนนะเราก็ลูกเราก็ น้องเอ็มจักปีกะ
สองปีสี่เดือน
เดือนน้องพิงอันน้องพิงเดือนเดือนนึงเลยเนาะ
แม่นทอดสามสิบอีกอะห้าเดือน
เปิดว่าสิกินเลย เบิ่งกกกกดาวเรืองเนี่ยเด้อ
พอละพอละ <laughs> คือขี่คิวแม่งไงเนาะ
พอแล้วน้องเอ้ย
พอได้พอได้
เนี่ยคือกกดาวเรือง
อืม อันนี้หั่น นานเฮามาใส่ตู้เดี๋ยวมันนั่นได้ ก็นานเบิดอยู่เอิ้นมันนานเน่าเพิ่นเอิ้นเนาะ
ขอบใจเด้อ
โอ้ย
<laughs>
กัน
เจ้าสิฝากยังใหม่เราบัดนี้
ฮะ
เจ้าสิฝากยังใหม่เรา
เดี๋ยว
สาวทองยังว่าฝากแกงหน่อไม้ไม่กิน
เดี๋ยวคิดมาก่อนมื่อหาก่อน
<laughs> หวานเฮามียังหวานเฮา
มาหามาก่อน
สาวทองยังอันดาฝากแกงหน่อไม้มาให้อะ ฝากแกงหน่อไม้มาให้ว่ากระปุกแกงหน่อไม้เฮียสลายกระปุกผุนบ่ได้สลายเขาเนาะเราว่ะ แบบที่ระลึกเลย
เมียกับผู้เคลียร์
เมีย
เฮีย กะ บ่ถึงเนาะเดี๋ยว เอฟ ซี ว่าทำนี้แต่ว่าเฮาคนบ่มีมันเฮียเฮาก็สลายเนาะน้องเนาะ เฮาก็เว้าหลายก็ เอฟ ซี ว่าโอ้บ่ปล่อยวางมันก็ สิหลายแหละพ่อพี่น้องเอ้ยมันเฮียแล้วก็บ่อยากเว้าได้น้อยนึงแล้วก็ว่า อืม
เอาดอกไม้มาปลูกบ่
มันบ่มีหม่องปลูกเลยเนาะ
ไม่เดินเนาะไม่เดิน
อืมคือเฮือนในอันยังแคบ
อืม
งัวนะมันได้งัวมุ้ยหัวเด้
เฮือนหม่องเช้าเย็นอยู่อะ พอมันบ่มีหัวเฮือนก็ บ่มีหัวอ้อมแบบ
งัวอะไรกันเป็นยังไง
เฉพาะรถจักรก็ยังโค้งหมดมันง่ายเลย
ยังนะว่ายังนะแม่กันแจ็คอัน อันคำเดียวก็ได้
ให้กระแตกจริง
อืม อ่ะเดี๋ยวจะ พอที่สวุนถามเรื่องอันลูกแก้วเนาะกับน้องแตวอันกับพอสร้างที่นี่อะไรยังบ่ฮู้ว่าสรุปแล้วประมาณจะแก๊สเดี๋ยว ไปถามอีกรอบนึงไปพี่น้องเอ้ย ไปไปหานางอยู่โต๊ะพอจะเย็นไประหว่างรอทั้งอัน บ่าวทองมีมารับ กับน้องพิง กับน้องน้ำทรายเนาะ เพิ่นไป นั่นอยู่ยังบ่มา เหือ
เอ็มหน่อยป่ะ
แล้วชุดนวดบนชุดบนชายไม่ใช่ของน้องพิงวะด่ะ ประตู สบายดี มึงเสือมาใช้คืองามแท้นะ เพิ่มมาให้เสือนั่น
เดี๋ยววลี
โอ้
เอาไว้ให้น้องใช้ อะไร
การ์ตูนนี่บอกการ์ตูนผลิตนะ
เปียกก็เปียก เอาขนมให้
<laughs>
มันหอม
การ์ตูน
เป็นนวดอยู่
อ้าเธอ
เออโอ้ย
ดิ่งหน่อยเด้นี่เชือหน่อย
เออ
เออ
เจ็บ
เตียวหน่อยเพิ่น อ่ะเนาะ กลับพอดีแหละ มานั่งอยู่โต๊ะอยู่ตังก่อนสักหน่อยเพิ่นพี่เด้อ มันนี่เป็นอารมณ์ดีมันนี่
นะ มาตะลินแล้ว
อืม
ยังไป
ได้ยังไงซื้อพอสร้างกินตอนเที่ยงเนาะ
แต่มีแต่ใคร บ่ทันมี
ทอดไข่ตำแจ่วเนาะ
น้อย
อืม อ่ะ ถ้าจังว่ากันเพื่อนพี่น้องเอ้ยส่วนตัว มีขั้นตอนต่อไปเนาะ ลมนั่งอยู่ใส่กับพอแล้ว เอาแผนกผสมปูนนะเราเนี่ย ไม่รุ่นเนี่ยเพิ่นได้ใส่ผสมปูนแน่แข็งแห้งเนาะน้องเนาะ ผสมปูน อืม อ่ะไว้พี่น้องเอ้ย ยัน ที่จิกอขึ้นแล้วก็เอาเหล็กใส่ เชียงไฮ้ชาวโลกแมวหน่อยดิ อืม มันลมแห้งอยู่ดีเนาะ
รุ่นนี้ให้งูเอา
บ่ได้ไปเที่ยวงานพระธาตุบ่พอ
ไปนะ
เออ
มาหันไปแล้ว
อืม
ตำหมู
ยันมึงมาต่ำเฮา
บ่รถติดเลยทางเข้าอ่ะรถหลายหลาย
คะแนนมันแล้วรถติดอยู่แล้ว
บนใช้บนชิโน
ถ้าที่ห่างเลยอยู่นี่มึง
บุญพระธาตุเองห้าง
โอ้ยไปบ่ได้ดอกคนหลาย
อยู่ท้าย ไปบ่ได้ดอก
เมื่อวานนี้เขาว่าสิเข้าเห็นรถลายเราบ่ได้เข้า บ่กล้าเนาะ
วันนี้ก็ไปครับเอาลูกสาวอยู่ด้าน
สาวมาแต่ไทยบ่ โอ้บัดได้ของไทยนะขนมมาไทยนะ
โอ้ยบ่เหลือหมดแต่วันนี่พุ่นแล้ว
โอ้ย โอ้
บ่มีขนมบ่มีเงินมาอยู่
มาซื่อๆนี้ เขามาแต่ไทยพี่น้องมาต้อนนี่เต็มเพื่อน
แต่เหมือนนี่หมดมือวานนี่หั่น
เขานั่นซื้อขนมปิ๊บเขาน่ะมา ใครแน่จะได้ให้ผู้เฒ่าเพิ่น อ่าซื้ออย่างอื่นบัดเงินบ่หลายบัดนี้ซื้อขนมปิ๊บปิ๊บหนึ่งบัดมายายใส่จานให้พี่
เออยังคันใส่ไปนั่นยังเหลือ
แม่น
กันชื่อเป็นทงเป็นห้าหรือบ่ไร
<laughs> โอ้ลูกสาวมาแต่ไทย
ใช่
แต่ลูกลูกจะคนเจ้าพอ
โอ้หลายเลยเจ็ดคนเป็นแปดกายคนหนึ่งเหลือเจ็ด
แปดคนเสียผู้หนึ่งนี่เหลือเจ็ด ป้านี่หน่อยได้ <laughs> เอาสไตล์เดียวก็ทพ่อ เรื่องตามมึงชูเนาะ แต่พ่อกะทางบดมีจะคนก็ ผู้หญิงห้าชายสอง
นี่ยิงยิงสี่ชายสาม
อ๋อยิงห้าวัดเสียเสียผู้หนึ่งยังเหลือสี่
ได้ชาม ยังได้กำไรอยู่เนาะ
อืม
หมดแล้ว
โดย อ่ะบัดนี้เมื่อกี้นี่ถามทั้งแต่พอสรุปแล้วอันประมาณจะแก๊สพอ ลูกจะได้แจ้งบอกทั้งน้องแต๋วคนเลย
ตกอยู่เสาแปดก่อน หกสี่เสาสี่
แก๊สหนึ่งวันนี้จะก่อน
มีหก
มีหก อืม เอาเอามาเอามาไว้ก่อนจะหาแก๊สเนาะ
ว่าหาเรือห้าเออห้าเก็ดหันฟรีเรืออยู่สองก้อน
เออ
มันใช่ห้องละชีเลย
เลย
ห้องละชีมันมีอยู่
ว่าตัวตัวมันเดือสองก้อนนี่สิเดียใช้อันดาบงอันตัวประตูใหญ่ออกเลย ถ้ามันเดือ
เออ มันเลย
ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดกันได้
มัน ตัวนี้ก็ใช้อยู่
หกห้าสามสิบสามสิบก่อนนะ
ปากละชี
ฮะ
ปากละชี
บ่แล้วห้าเจ็ดสองห้าเจ็ด
เออก็สามสิบหักตัวนี้ก็ชีได้ใช้นี่นี่เลยประตูเข้าบ้านนอนนี่
โดย
สามสิบก็ใช้จะห้องบ่ก็ใช้ทางนี้แต่ว่าทำไมใช้ว่า
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้า เก้าห้าเก้าสี่ สามสิบหก
โอ้ก็มันเล่นจะฟังหกฟัง
หกฟอง
คือสนายบ่หรือว่าสำนันบ่
หกฟองสามสิบหกพี่ พี่หกเจ็ด
หกแก๊สเนาะโดยโดย อ่ะพอดีหกแก๊สพอดีเลย
หกเจ็ดสามสิบสาม
อ่ะโอเคเสร็จเนาะเดี๋ยวทางน้องแต๋วมาสิได้แจ้งบอกเพิ่น
จะมันเลือก
ไปพี่น้องเลย
ห้าหกห้าหกสามสิบ
<laughs> กำลังเถียงกันเรื่องเงินนกแก้วอยู่ตอนนี้
ปะ ก็ได้ใช้ชอบกวางเนาะเงินเจ็ด
อืม อ่ะเนาะบัดนี้ก็ทางสบุญก็มาเบิ่งทาง
นั่นบอก
ทีมงานพอสร้างเฮ็ดเทือน้องแต๋วให้พี่น้องเลยคือทางพ่อแม่พี่น้อง
ใช่ตัวนี้กับตัวนั้น
เอฟซีเพิ่น
ตอนนี้ยังยังยังเลยจะฟ้องเนี่ย
คอมเมนต์มาเนาะ ว่ามาแต่บ้านน้องแต๋วนั่นแหละสบุญบ่ไปบ้านน้องนิงเลยเพิ่นน่ะเนาะ
ต่อไป
แต่ทางสบุญก็แจ้งบอกในคลิปอยู่ให้พี่น้องเอ้ยว่า
สี่สี่
ทางสร้างเพิ่นขอหยุดสี่มื้อเนาะ
สิบห้าสิบห้า ห้าเก็ตพ่อห้าเก็ต คงปะตัวนี้กับตัวนั้นเด้บริษัท
อืม โดย
ปะช่องเลยเด้
อ่ะลูกแก้วหาแก๊สเดี๋ยวมาต่อตัวที่ว่า ทาง เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์ว่าทางสบุญมาแต่หาน้องแตว บ่ไปหาน้องนิงไปบูไปเบิ่งสร้างเฮ็ดเทือนเลยเพิ่นน่ะเนาะแต่ว่า คือทางสบุญแจ้งไปได้คลิปแล้วให้พี่น้องเอ้ยทางสร้างเพิ่นบ่ได้เฮ็ดอยู่ที่บ้านน้องนิงเพิ่นหยุดสี่มื้อ แต่แม่น้องนิงก็บ่ได้อยู่เฮือนแม่น้องนิงเพิ่นก็ไป ขายมังมี่เนาะแต่ถ้าสบุญไปก็จักสิไปเว้ากับไผไปเว้ากับเพื่อนสองคนก็บ่เป็นตาเด้เนาะ คนบ่อยู่เพิ่นพี่น้องเอ้ย ทางสร้างเพิ่นกับวันจันทร์เพิ่นเพิ่นสิไปเฮ็ดเวียกเนาะโดย วันจันทร์เพิ่นสิไปเฮ็ดเวียกได้หยุดสี่มื้อเลย หยุดตั้งแต่มื้อวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ แต่ทางแม่น้องนิงก็โทรมาครอบว่าเพิ่นไปขายบางมี่ แต่สิให้สบุญเข้าไปเว้ากับเพื่อนอยู่สองคนกับเป็นบ่เป็นตาเพิ่นพี่น้องเอ้ยให้ไปเว้ากับไผเนาะ โดย ก็มีแต่ถ้าว่าเพิ่นไปเขาก็ได้ไปคือคู่แหละ อืม มานี่ ตอนนี้ก็ เบิ่งทางพอสร้างแล้วเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
พวกใส่ชมเยอะ
ต่อ
แล้วเขามองอย่างเดียว
อืม
นะ
มันควันได้บ่ล่ะ บ่ตู้พาหลานไปดิน ควันพี่มายืนฟังพี่ อืม เอาหลานก็เอาอย่างเดียวดีเลย ขี้มูกขี้ตาก็ไม่ได้ชน <laughs> เอาแพ้ปวดบาน้ำได้ <laughs> โอ้ยเนาะ เออว่าสิบ่ว่าอะไรเพื่อนพี่น้องเอ้ย ฮะน้ำพรขายยัง มาพี่มาพี่บังดูหันไม่ยังนั่น ไป เลย ขายยัง
ไปขายย่างเอามันมา
เอามันมาเอาไปเอามันอยู่ใส่
อยู่สวน
เอาจะไปตอนไหน
ย่างไปบิกินี่
มึงดูหัวใหญ่บ่
บ้านี่มันต้นน้อยน้อย
จบมามึงดูค่ะ มุกได้บ่ กินได้บ่มัน
อยู่ต้องใช้กันนกได้
ตัวนี้กินบ่ได้
กินไหนแต่มันแข็ง
กินได้แต่มันแข็ง <laughs> ว่าจังไหนอะกินได้แต่มันแข็ง เดี๋ยวมันกินบ่ได้มันแข็งเนาะ ตัว ป้า
แต่มันมันมันต้นอยู่น้ำทางใช้มีอยู่
อืมไอ้ยังไงถุงยางขาวค่ะ อืม
เห็น
โหไปแล้ว เป็นกระสอบเลยสิได้หลายโลอยู่ดอกเนาะอ๋อ เอาไปไป คิดว่าเจ้าขายอีหยัง อืม อ่ะเนาะ อืม <laughs> เป็นไรได้อ่ะแต่มาพี่ก่อนแป๊บนึงเอ้ยสิ อ่า ทางพอเราบอกมาแล้ว
เลย
ลูกแก้วกินนี่ สรุปแล้ว แล้วก็เราบอกกินนี่ดื่มหรอ หาแก๊สเนาะพอเนาะ โดยทางเอื้อยมีมาเด้อเด้อ มีลูกแก้วทางทีมงานมาถามหรือว่าเตียงมาถามว่ามีไผมาแจ้งหยัง เจ้าก็จำไว้เด้อทางเอื้อยสิรับส่วนลูกแก้วหาแก๊สเนาะ
เลย
โดยทางพ่อบุญยงเพิ่นได้เอื้อยมาถามแล้วก็เพิ่นเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาแล้ว แต่มื้อนี้ก็ได้มาแจ้งข่าวดีแหละเป็นมื้อไม่ได้เอื้อยจะมาเพราะว่ามื้อนี้ก็เพิ่นยังไม่ได้ตั้งมุงกบหรอกพอตั้งตั้งมุงกบแล้วก็เทเอ็นก่อนเทคานจึงได้ใส่ได้
เลย เลย
เนาะโดยก็เป็นของทางพ่อบุญยงเพิ่นให้มาแจ้งข่าวดี
อืมเลย
มีลูกแก้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่ามีแต่ว่าให้เจ้าฝากความมุกขอบใจเพิ่น ให้พ่อบุญยงเพิ่นอยู่ดีมีแฮง
เลยค่ะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อทางพ่อบุญยง ที่ซอยลูกแก้วนะขอบคุณหลายๆ ขอให้อยู่ดีไม่แห้งความเจ็บอย่าให้ได้ความใครอย่าให้มี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อปีใหม่สิมาฮอดแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไป ให้เฮงๆปังๆเด้อสาธุ
โดยเนาะอ่ะคือว่าทางเอื้อยมีลูกแก้วแล้วบัดนี้มีแต่ขั้นตอนต่อไปก็จังว่ากันเนาะ
เออ
คือวงกบอันน่ะบานประตูใหญ่กะตั้งประตูเพิ่นมีแล้วเนาะ
เลย
อืมอืมอืม อ่ะดีมุกดีใจน้ำได้น้องเลย ก็ มาฮะ
มาก
โอ้อยากเมื่อเลย เพื่อนเพื่อนยังเมื่ออะไรบาทนี่ <laughs> รอเมื่อก็บ่ได้เด้อบาทนี่รถก็ยังบ่มาหับอยู่
ไปบ่มาติ
แม่น
ยังไปเวียกบ่
ฮะ
อ่ายังไปเวียกบ่
พาน้องพิงไปซื้อขนมบ่ไปไปนั่นบอกไงว่าวันนาไปซื้อขนมแน่แล้วก็ไปเบิ่งรถแน่ บ่แม่นว่าไปเบิ่งรถเอารถไปให้ทั้งสร้างเพิ่นเบิ่ง แอร์บ่เย็น
อ๋อ
ขึ้นรถอะฮ้อนอย่างเดียวบ่มีเข้ามาเย็น ก็เลยว่าสิให้อัน เราแล่นไปหม่องอันดาชั่งน้ำหนักชั่งน้ำหนักรถนั่นเด้
เย็น
แม่น เลยไปเช็คเบิ่งว่ามันเป็นเพราะสาเหตุหยัง
ไก่เนาะไก่บ่
ก็
ไปอยู่
ไกลอยู่เนาะแต่เนาะ
อืม
เอาเว้าตรงๆนั่นแหละ ถามว่าตรงนี้เพิ่นเอารถไปให้ทั้งสร้างเพิ่นเบิ่งแอร์บ่เย็น ก็ทางเอื้อยฮักดอกเพิ่นสิมาสิ้นเดือนนี้ก็ย่านว่าเพิ่นขึ้นรถน้ำฮ้อนเนาะก็ได้เอื้อยแล้วก็ได้ซอยว่าให้ ปล่อยเงินมาให้ไปเช็คเบิ่งซะแล้วว่าย่านมันฮ้อนแต่บ่ไหวได้อเพิ่นมาต่างประเทศขึ้นรถฮ้อนตรวจ <laughs> อ่ากะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไปเที่ยวไสแน่ทางเอื้อยเพิ่นสิมาหาอีกรอบนึงเป็นรอบที่สองแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย นะคะ
เคยเคยมานี่บ่
บ่ เพิ่นยังเอื้อยคนนี้เพิ่นสิยังบ่ได้เข้ามาทางเจ้าเพิ่นซอยทาง บ้านปะน้ำแล้วก็บ้านพนซิม แล้วก็บ้านนาแพกเนาะเอื้อยกำลังสร้างบ้านในเพิ่นตอนนี้แหละ
อ๋อ
อืม หัวยัง
ดีใจ
บ่หนาวบ่ลงบ่ลงเสื้อแขนยาวนี่
อืมฮะก็ซักเครื่องแล้ว
อ่า
อุ่นอยู่
คน ส่งก็ขาดโห
ขาดหมดแล้ว
<laughs> ขาดหมดแล้ว
เพิ่นว่าเตียงซื้อมาให้ตั้งแต่อยู่เฮือนนั่งเก่า
อื
ขาดหมดแล้ว
ม นี่ว่าจะเย็นส่ง ใส่น้องแตวนี่เก็บไม้เพื่อนแน่
ใส่เขาก็จะเบอร์เลย
<laughs> รุ่นว่าอยากกระติ้วหัดหัวเลยดิ เออแบบรุ่นว่าเสเย็นเอามาให้ก็แบบว่าน้องแตวเอายางกระติ้วหัดหัวไว้นะยางยุ่ม
บ่เตียงให้ก็มีอยู่ตัวหนึงหัดเอวไว้
หัดแอวไว้
น่ะ
อ่า
มันใหญ่อยู่
เอวมันใหญ่
แอวมันไง คือว่าได้หุ่นเสเย็นกับหุ่นเอื้อยกับซูซีกัน
น่ะ
เนาะ ไปตุ้ย
เดี๋ยวตื่นมา
เอื้อยตุ้ย <laughs> เอ้ยตุ้ยอ่ะนะ ตุ้ยอ่ะอ่าเจ้าเจ้ามาด้วยเจ้าเจ้าด้วยสิแท้กับเธอเย็นด้วย
เลย
อ่ะเนาะเอ้ยตุ้ยพอนะเริ่มสิไม่ได้กินขนมนุ่มข่อยแหละบัด อ่ะ
ปีน้อยหนึง
ตุ้ยกว่าเธอเย็นหน่อยนึง
แม่น
อืมเธอเย็น เจ้าซ้ำนี่ข่อยยังว่าตุ้ยกว่านี่เมื่อวันแรกอย่าไปกินข้าวแล้วฉันว่าดิ ฮะ
เห็นมอง
เอาเราตุ้ยงามมาน่ะเนาะเลยนะขอบมุกขอบใจอะไร
น่ะ
แต่เขาเอิ้นว่าผัวเด้งดีนี่นะ
บ่ต้องชม
สมบูรณ์อารมณ์สมบูรณ์ อ่าไม่แต่ประมาณนี้แหละน้องเอ้ยไม่แต่ว่าถ้าไผมาทำส่วนอันดาเครื่องเฮ็ดเทือน ทางเอ้ยบุญมีแล้ว ลูกแก้ว แต่บ่อื่นเอ้ยสิซื้อมาไว้ แต่มื้อนี้อั่นพออันใดเอ้ยสิไปเวียกก่อนบาดนี้รอถ่าทางว่าตรงนี้ก็ยังบ่มาจักเทื่อไว้พี่น้องเอ้ย
เออ
ข่อยมีผัวเลี้ยงข่อยจ้อยข่อยนะ
เห็นว่าน้องแต๋วคือกันบ่
ให้เอื้อยก็ได้
ฮะ
เอื้อยเลี้ยงก็ได้
เอ้ยเลี้ยงเลี้ยงอยู่เสมอเลยบ่ตายเมื่อยนะ
ก็เมื่อเลี้ยงบ่ไหวแล้ว
เลี้ยงบ่เทือน
อืมเด็กบ่เทือน ครับซาบ่เลี้ยงก็จักสิให้เลี้ยงเนาะจะพอได้น้องนงไปพี่น้องเลยคือเวลาเสาร์อาทิตย์เอ้ยไปเวียกก็มีแต่ทางสะเย็นเพิ่นมาเอาร้านให้ เปลี่ยนกันสลับกัน พ่อแม่เฮาบ่เลี้ยงพ่อแม่ไผสิเลี้ยงเนาะ
แม่น
น้อยน้อง เอาบ่แม่ไปพี่น้องเอ้ย ฮะ เอ้ยมาหาแต่น้องแตว เอฟ ซี ว่า เอ้ยน่ะมาหาแต่น้องแตวว่าบ่ไปหาน้องครอบครัวของน้องนิงว่าแต่บ่ แตว
เอื้อยเอื้อยก็ไปวะ
ฮะ
ไปอยู่วะ
บ่ได้ไปสร้างเพิ่นหยุด สร้างเพิ่นหยุดเวียกสี่มื้อ แต่วันนี้คือทางแม่น้องนิงเพิ่นก็โทรมาครอบเพิ่นไปขอไปขายของมี่ก่อน ไปขายของมี่สมมุติว่าเอ้ยไปก็ไปเว้าอยู่คนคนเดียวเอ้ยก็บ่เป็นเว้าได้ไปเว้าอยู่ผู้เดียว เนาะอืม อ่ะมานี่ก็เลยว่าแจ้งพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเข้าใจนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเลย อ่ะเนาะก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ้ยว่าสิ ส่วนเย็นเฮ็ดกินก็จักบ่มีหยังบ่ได้ชื่อหยังมามื้อนี้เด้อเป็นมื้อใหม่ก็เด้อแตวเด้อ
เลย
สิเย็นสิได้ขึ้นมานำอีกอยู่บ่
จะบ่อยากดุข่อยก็ได้
<laughs> ผมมันยังดูคนนะ
เออ
แมงอ่อนมีแต่ทีมงานแมงอ่อนเนาะ กะเบิ่งให้พี่น้องเอ้ยเบิ่งทั้งพอสร้างเพิ่น เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแหละบัดนี้ เพิ่นมาหาคนกะบ่โดนดอกเพิ่นได้ก่อเลยก็สิบ่ได้หยุดไปทางใดแล้วบัดนี้เนาะ
เลย
ถ้ามีงบขั้นตอนต่อไปก็คือยังเหลือ พวกเทพื้นเนาะสาบเทพื้นติดบาน
อืม
ก็จังว่ากันอีกเทื่อนึงตอนนั้นพ่อพี่น้องเอ้ย ส่วนตัวนี้หั่นมีแต่งบค่าก่อขึ้น ก็ตั้งบังกบแล้วก็ใส่ลูกแก้วให้เฮาเฮ็ดบันได คุณได้ห้องนอนทั้งพุ่นเลยเนาะ
อืม
อืม ห้องนอนทั้งพุ่นสองห้องนอน
มองนั่งดิบเลยเนาะ
ห้องนั่งดิด อย่างนอนกิ้งดินก็ได้โบราณก็ได้
ว่ากินเครื่องนี่
<laughs> เออไปโอเคสบายดีเด้อเนาะอีกรอบนึงเลยอ่ะ
โดยสำบายดี
ไปมาระเบิดคอยมา ไปชุมเจ้าคุยกันอีกวันนี้ มาสำหรับคลิปนี้ทางสบุญก็ได้มาแจ้งข่าวดีมี งบซื้อลูกแก้วให้ทาง ไอ้น้องแตวแล้วให้พี่น้องเลยเนาะโดยจังไรก็ทางสบุญก็ขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อบุญยง หลายๆเด้อขอให้พ่ออยู่ดีมีแฮงเนาะที่ได้สดซอยทางน้องแตวเข้ามา ขอสุขภาพพ่อร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเด้อพ่อเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้เนาะอย่าจน ที่แน่ๆก็ให้อยู่ดีมีแฮงแหละ โดยอ่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยสบายดีสบาย